ต้องบอกว่าล่าสุดรุ่นใหญ่อย่าง นกจริยา นั้นก็ได้โผล่กลางไอจีทายาทเอ๋ชนสวัสดิ์ หลังสูญเสียสมาชิกในครอบครัวเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของตระกูลอัศวเหม เมื่อ เอ๋ชนสวัสดิ์ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ได้เสียชีวิตโดยตระกูลอัศวเหมได้จัดงานศพณ บ้านขาวริมอ่าวเจ้าพระยาท่ามกลางนักการเมืองและเหล่าคนในวงการบันเทิงที่เดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจอาทิ นกสินใจ เป๊กสัญชัย จินจริน ปีเตอร์ขอบ และอื่นๆ ต้องบอกว่าล่าสุดเพลงชนธิดา นั้นก็ได้ประกาศข่าวเศร้าผ่านโซเชียล หลังครอบครัวอัศวเหม ต้องเจอความสูญเสียใหญ่อีกครั้งติดติดกัน โดยเธอนั้นได้โพสต์อินสตาแกรมหลังสมาชิกครอบครัวอย่างน้องสุนัขที่อยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนานได้เสียชีวิตลง อีกทั้งงานนี้รุ่นใหญ่อย่าง นกจริยา นั้นก็ได้โผล่กลางไอจีหลานสาว ทายาทเอ๋ชนสวัสดิ์ หลังสูญเสียสมาชิกในครอบครัวโดยนกจริยา นั้นก็ได้เข้ามาแสดงความเสียใจว่า เสียใจด้วยนะคะ